เอ่อครับสวัสดีครับพี่น้องครับกะ มื้อนี้ เห็นป่ะครับคนหลายๆผมครับผม มาพามาเอาของ ฟรีครับ <laughs> เบิ่งครับพามาเอาของ ฟรี พูดนะครับผมเห็นรถหลายๆผมมาเอาของ ฟรีนะฮะ ครับ มาเอานะครับผม นะของ ฟรีเล่นขี้ตมไปพร้อมครับผมว่าขี้ตมครับ ช่วงเอ่อ เกี่ยวเข่าครับเกี่ยวเข่าช่วงเกี่ยวเอ่อก้อนหมูครับผมกะสิเป็นประมาณนี้ครับผม นะอู้รถเกี่ยวอยู่บนครับ นี่ครับรถเกี่ยวครับ นี่ครับ เห็นคนยืนไหมครับเนี่ย นะครับก็เจ้าผ้ามาเอาของ ฟรีเลยครับผมเพิ่น เบิ่งครับ พูดนะครับรถเบิ่ง ตึ้งครับผม เห็นไหมฮะ เต็มรถแล้วครับ นี่ฮะ เบิ่งครับ โอ้แต่ว่า ตมครับครับพี่น้องครับ ครับเบิ่งฮะ ทางนี้ก็เจ้าเลี้ยง เลี้ยงวัวเลี้ยงควายหลายครับผม นะฮะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายหลายด้วยครับ นะเบิ่งครับรถมาแล้วครับเบิ่งก็เจ้าเดียว นะ เบิ่งครับผม นี่ครับเบิ่ง บรรยากาศตอนประมาณเก้าโมงสิบโมงนี่แหละครับผม นะฮะ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ อุดรนะครับผม ใช่เมียหรอวะ เมียไป ฮะ อยู่ข้างรถ เอาข้างรถใส่ เบิ่งครับ เบิ่งโชเฟอร์ครับ เป็น คูโบต้าครับ ดีที่เจ็ดสิบครับ นี่ครับก็จะเอาขึ้นไปเทแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับเอาขึ้นไปเทแล้วครับผม เบิ้งครับบน เบิ้งของ ฟรี พูดนะครับพระเจ้าแย่งกันอยู่ทางพุ่นครับของ ฟรีเห็นไหมครับพุ่นนะ ครับแบกกันพุ่นละหอบสองหอบครับ พุ่นครับ ปวดนะครับของ ฟรีพี่ครับของ ฟรีครับมาแล้วครับ <laughs> เบิ้งพุ่นครับทาง <laughs> มา <laughs> มาเอาของ ฟรีเป็นวะครับทางพุ่นอ่ะ <laughs> ก็เจ้าแจกกันวะ <laughs> พุ่นนะครับ ทางพุ่น ทางพุ่นก็แย่งกันแล้วครับเบิ้งพุ่นหาบมากครับ นี่ครับ อันนี้เสียก็เจ้ากับมาเอาเฟี้ยงให้กันนะครับผม เสียเพิ่นพ่อบ่ เลี้ยงหลายครับผม เราเลี้ยงเราเลี้ยงควายหลายตัวนะครับ เรามาเอาเฟี้ยงแล้วแต่งชุดเป็นตำรวจครับมึง เปิดนะครับเบื้องทางนี่เบื้องบรรยากาศก็จะเอานะครับผม พูดนะฮะ ครับเบื้องครับ ทางอื่นบ่รู้บ่ครับเป็นจังซี่บ่ครับผมทางนี้ เอ่อช่วงที่เป็นเกี้ยวบ้านผมเรียกว่าเขาดอสิบห้าครับผม นะก็เจ้าสิมาเอาเฟี้ยงนั่นนะครับ นะเบิ่ง เบิ่งฮะ อืมเบิ่งครับ เบิ่งก็เจ้าเท่นะครับผม พุ่นเบิ่งครับเทิงพุ่นเห็นรถหลายๆบ่เป็นหยังนี่ครับผม นะฮะ เบิ่งครับเบิ่งรถหลายๆ อืม บรรยากาศนะครับผมทางนี้ก็เจ้าก็เฮ็ดเป็นโคกหนองนาครับ เบิ่งฮะโคกหนองนา นี่ครับ เป็นโคกหนองนานะครับ เบิ่งครับ บางคนก็ถามหาหนูครับผม มันมี มีแล้วครับหนูเบิ่งครับ ไว้บ่พอแล้วบ่ เซียนนกเขาก็เจ้าก็เลี้ยงควายกันนะครับผม เบิ่งครับ เบิ่งครับ ครับเดี๋ยวผมก็ ไปเก็บเฟี้ยงกันนะครับบัดทีนี้ ผมไปเก็บเฟี้ยงกันนะครับพี่น้อง เบิ่งครับ